บทที่556หลิวกวางหัวเราะเยาะและพูดอย่างเย่อหยิ่งยิ่งใหญ่ว่าแน่นอนว่าคือประธานอูจากตระกูลอูพาฉันเข้ามา จะบอกให้นะตอนนี้ฉันเป็นคนของตระกูลอูเท่าที่รู้ไม่มีใครในที่นี้มีความแข็งแกร่งที่จะสามารถเทียบได้กับตระกูลอูเลยนะ แม้ว่าพวกนายจะรวมกันก็ไม่อาจเทียบได้กับตระกูลอู หากพวกแกกล้าทำฉันเท่ากับต่อต้านตระกูลอู พูดจบใบหน้าของหลิวกวางเต็มไปด้วยชัยชนะ เขารู้ว่าถ้าเขาเอาตระกูลอูออกมาพูดข่มก็จะไม่มีใครกล้าทำอะไรเขา ในขณะที่เขามองรอบๆอย่างภาคภูมิใจทันใดนั้นเขาก็รู้สึกถึงเงาดำแวบผ่านมาหลังจากนั้นเขาก็ถูกตบหน้าอย่างแรง ด้วยการตบหน้าทันใดนั้นก็ทำเอาเขามึนงง เขาเดินเซเดินเซนะจะเดินเซก้มต่ำก้มต่ำนะจะก้มต่ำทว่ายังไม่ได้ยืดอก เขาก็โซเซจนเกือบล้มทั้งยืนผ่านไปสักพักจึงพลันหยุดนิ่งและพบว่าเย่เฉินคือคนที่ตบเขา ตอนนี้เย่เฉินมองเขาด้วยรอยยิ้มและพูดเบาๆว่าถ้านายไม่อวดอ้างถึงตระกูลอูฉันก็ขี้เกียจจะทำนายแต่ในเมื่อนายพูดถึงมันแล้วฉันก็จะไม่ไว้หน้าให้ตระกูลอู มึงกล้าตบกูเหรอ อยากตายหรือไง หลิวกวางไม่คาดคิดมาก่อนว่าเขาพูดชื่อตระกูลอูแล้วยังถูกตบอีกแม้ว่าที่ตบจะเป็นใบหน้าของเขาเองแต่จริงๆแล้วมันคือใบหน้าของตระกูลอู เย่เฉินก็ไม่มีอะไรมากไปกว่าความสามารถในการหลอกผู้คนแต่อย่าลืมว่าที่มึงทำผิดต่อฉันมันคือตระกูลอูซึ่งเป็นตระกูลอันดับหนึ่งของเจียงหนาน เย่เฉินยิ้มเล็กน้อยยกมือขึ้นแล้วตบเขาอีกครั้งพูดด้วยรอยยิ้มว่าแกคิดว่าตัวเองเป็นหมารับใช้ของตระกูลอูฉันก็จะไม่กล้าทำอะไรงั้นเหรอ จะบอกให้นะที่ฉันเกลียดที่สุดก็คือสุนัขของตระกูลอู ถ้าแกไม่พอใจแล้วก็ กลับไปบอกนายของแกมาหาฉันสิ ในความเป็นจริงเย่เฉินคิดไว้แล้ว ก่อนหน้านี้หงห้ากับพวกอีกหลายคนได้โทรหาตนแล้วทว่าตอนนี้ตระกูลอูกำลังตามหาตัวเองอยู่ทุกหนทุกแห่ง เขาไม่เพียงแต่เป็นคนที่เปลี่ยนอูฉีให้กลายเป็นสัตว์ร้ายที่กินขี้แต่ยังเป็นคนที่ซ่งหวั่นถิงชอบอีกด้วย ดังนั้นให้เวลากับตระกูลอูสักระยะหน่อยแล้วตระกูลอูจะมาเองอย่างแน่นอน บางทีตระกูลอูอาจจะดูออกแล้วว่าซ่งหวั่นถิงน่าจะชอบตัวเอง แม้แต่เหตุผลที่หลิวกวางนี้กล้าออกมายืนอาจเป็นเพราะตระกูลอูที่คอยหนุนหลังเขาอยู่ ในกรณีนี้ตนถึงได้บังคับให้ตระกูลอูออกมาโดยตรงดีกว่าจะมาคุยอะไรกับสุนัขอย่างหลิวกวาง หลิวกวางกำลังจะบ้าจริงๆ เขาพูดถึงตระกูลอูอย่างชัดเจนแล้วยังใช้ไม่ได้เย่เฉินอยากตายงั้นเหรอ ดี ในเมื่อแกอยากตายกูจะทำให้สมหวังเอง ทันทีที่หลิวกวางนึกถึงอูซินนายน้อยของตระกูลอูตอนนี้เขากำลังเฝ้าดูจากระเบียงบนชั้นสองและเขาจงใจตะโกนว่าเย่เฉินกูได้บอกมึงอย่างชัดเจนแล้วว่ากูเป็นคนของตระกูลอู มึงยังจะกล้าตบกูอีกมึงยังเห็นตระกูลอูอยู่ในสายตามึงอีกไหม เย่เฉินเห็นว่าเขากำลังเหล่ระเบียงชั้นสองของคฤหาสน์และเดาว่าเจ้านายของเขาน่าจะอยู่ที่นั่น ดังนั้นเขาจึงเยาะเย้ยและพูดเสียงดังว่าตระกูลอูคืออะไร What is it? ตระกูลที่เลี้ยงขยะอย่างแกได้ก็ต้องเป็นขยะเช่นกัน ต้องกองขยะเท่านั้นถึงศีลเสมอกัน แค่เพียงสิ่งเหล่านี้ ก็คู่ควรที่จะปรากฏในสายตาของเย่เฉินอย่างฉันเหรอ บทที่ 557 เมื่ออูซินได้ยินเย่เฉินดูถูกตระกูลอูเขาก็โกรธมากทันที ดังนั้นเขาจึงหันหลังลงบันไดทันทีเตรียมที่จะเจอกับเย่เฉิน
และในขณะนี้ซ่งหวั่นถิงมองไปที่หลิวกว่างที่หน้าแดงและบวมเพราะถูกเย่เฉินตบอย่างโมโห และเรียกบอดี้การ์ดที่บ้านมา
ทันทีที่บอดี้การ์ดมาถึงเธอก็ชี้ไปที่หลิวกว่างและสั่งว่าโยนผู้ชายคนนี้ออกไป ถ้ากล้าเข้ามาอีกก็หักขาของเขา ครับ คุณหนู เมื่อบอดี้การ์ดได้ยินดังนั้นพวกเขาก็รีบวิ่งไปด้านหน้าและจับหลิวกว่างเตรียมโยนเขาออกจากตระกูลซ่ง อย่างไรก็ตามในขณะนี้จู่ๆเสียงอันเยือกเย็นก็ดังขึ้นก่อน กูจะดูว่าใครกล้าโยนเขาออกไป อูซินเดินลงบันไดไปทีละขั้นพร้อมกับความเฉยเมยและความโกรธบนใบหน้า เดิมทีเขาให้หลิวกว่างมาหาเรื่องเย่เฉิน ให้เย่เฉินอับอายก็เพื่อจะตบหน้าเย่เฉินแรงๆและทำให้เขาเสียหน้าต่อหน้าซ่งหวั่นถิง แต่คาดไม่ถึงว่าเย่เฉินคนนี้จะหยิ่งผยองขนาดนี้ เขาไม่เห็นตระกูลอูอยู่ในสายตาของเขาเลยสักนิด เขาตบหลิวกว่างสองครั้งราวกับว่าเป็นหมาตายยังไงอย่างนั้น นี่ไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุด สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเย่เฉินคนนี้กล้าหาญมากถึงขนาดกล้าด่าตระกูลอูว่าขยะด้วยซ้ำ มันทนไม่ได้จริงๆ เมื่อบอดี้การ์ดเห็นอูซินลงมาพวกเขาก็ลังเลอยู่พักหนึ่งเพราะยังไงพ่อลูกตระกูลอูก็อาศัยอยู่ในตระกูลซ่งหลายวันแล้ว บอดี้การ์ดก็รู้มานานแล้วว่าพวกเขาเป็นแขกผู้มีเกียรติของตระกูล จู่ๆหลิวกว่างก็แสดงท่าทางตื่นเต้นและพูดออกมา คุณชายอู คุณต้องช่วยผมนะครับ อูซินมองเขาอย่างเบื่อหน่ายแอบด่าในใจไอ้ไม่ได้เรื่องแค่เรื่องเล็กยังทำไม่ได้มีมึงไว้ทำไม ตอนนี้ซ่งหว่านถิงก็ขมวดคิ้วถามอย่างสงสัยว่า อูซินนายหมายความว่าไง เรื่องนี้เกี่ยวอะไรกับนาย อูซินพูดเบาๆ ไม่หมายความว่าไง หลิวกว่างคือคนของตระกูลอูเขาติดตามฉันกับพ่อมาตอนนี้คุณจะโยนเขาออกไปก็เท่ากับว่าตบหน้าตระกูลอูของฉัน จากนั้นเขาก็พูดกับเย่เฉินว่า แล้วก็นาย ใครให้ความกล้านายมาตีคนของฉันแล้วยังเสียมารยาทกับตระกูลอูอีก ตอนนี้นายคุกเข่าตบหน้าตัวเองเดี๋ยวนี้ มิฉะนั้นละก็อย่าหาว่าฉันไม่เกรงใจ สำหรับเขาแล้วแม้ว่าหลิวกว่างจะเป็นหมาตัวหนึ่ง แต่หมาตัวนี้เขาตีเองได้คนอื่นตีเขาไม่ได้ ไม่อย่างนั้นเขาจะเอาหน้าไปไว้ไหนล่ะ หน้าของตระกูลอูจะวางไหนล่ะ เย่เฉินมองไปที่เขาและถามว่า ทำไม ตระกูลอูของนายดีเลิศประเสริฐศรีมากหรือไง แน่นอน อูซินพูดเยาะเย้ยอย่างเย่อหยิ่งว่าตระกูลอูเป็นตระกูลที่ใหญ่ที่สุดของเจียงหนาน เป็นหนึ่งในผู้นำระดับประเทศแล้วนายกล้าบอกว่าตระกูลอูของฉันเป็นขยะ เย่เฉินยิ้มอย่างดูถูกและเงยหน้าขึ้นมองอูซินจะว่าไปผู้ชายคนนี้หน้าตาคล้ายกับอูฉีอยู่นะ คงเป็นพี่น้องกันจริงๆ แต่ว่าก่อนที่เย่เฉินจะพูดซ่งหว่านถิงก็รีบก้าวไปข้างหน้าและพูดออกไปว่าอูซินเรื่องนี้หลิวกว่างเป็นคนยั่วยุก่อน นายอย่าทำให้อาจารย์เย่ลำบากใจ อาจารย์เย่ อูซินรู้สึกหงุดหงิดเมื่อได้ยินซ่งหว่านถิงออกมาเพื่อปกป้องเย่เฉินและพูดออกไปว่าเขาเป็นแค่คนไร้ประโยชน์เธอกลับเรียกเขาว่าอาจารย์งั้นเหรอ ซ่งหว่านถิงก้าวไปข้างหน้าและพูดอย่างจริงจังอูซินโปรดระวังคำพูดของนายด้วย อาจารย์เย่เป็นไอดอลของฉันห้ามนายมาดูถูก อูซินไม่คาดคิดมาก่อนว่าผู้หญิงที่เป็นเหมือนเทพธิดาอย่างซ่งหวั่นถิงจะเป็นหมาขี้ประจบของไอ้ยาจกนี้ เขาอดไม่ได้ที่จะร้องตะโกนด้วยความขุ่นเคืองในใจไอ้หมอนี่มันดีกว่าผมตรงไหน ผมต่างหากไม่ใช่หรือที่คุณควรจะประจบ คุณมันช่างตาต่ำจริงๆ บทที่558คิดได้เช่นนี้เขาจึงพูดอย่างเย็นชาว่าหวันถิงผมบอกให้นะไอ้หมอนี่ลงไม้ลงมือกับคนของตระกูลอูและเปล่งวาจาสามหาวด่าว่าตระกูลอูของเราแม้ว่าจะมีนายท่านซ่งออกมาช่วยพูดตระกูลอูก็จะไม่ยกโทษให้ พูดจบเขาก็ชี้ไปที่หลิวกว่างทันทีและตะโกนบอกเย่เฉินว่าคุกเข่าลงและก้มหัวขอโทษคนของผมซะจากนั้นก็คุกเข่าก้มหัวให้ผมกรณีนี้ผมก็จะปล่อยนายไปก่อน เมื่อหลิวกว่างได้ยินแบบนี้เขาก็ดีใจมาก การถูกตบสองครั้งเมื่อกี้นั้นไม่ได้ไร้ประโยชน์คุณชายอูเริ่มออกหน้าเพื่อตนแล้ว จากนั้นหลิวกว่างจึงกุมหน้าและเดินไปที่เย่เฉินด่าอย่างหยิ่งผยองว่ามึงไม่ได้ยินเหรอศาสตร์ ยังไม่รีบคุกเข่าให้กูอีก เย่เฉินไม่ได้สนใจใครหน้าไหนทั้งสิ้นทันใดนั้นเขาก็ยื่นมือออกไปจับคอของหลิวกว่างและยกเขาขึ้นโดยตรง อูซินตะลึงงงทันที เขาไม่คาดคิดเลยว่าชายหนุ่มอย่างเย่เฉินจะสามารถยกหลิวกว่างที่หนักกว่า 150-60 โลด้วยมือข้างเดียวและเท้าของหลิวกว่างก็ยังห้อยอยู่กลางอากาศ ตอนนี้หลิวกว่างรู้สึกเพียงว่าคอของเขาถูกแรงที่แข็งแกร่งบีบแน่นและเท้าของเขาก็ห้อยต่องแต่งอยู่กลางอากาศแต่เมื่อยิ่งดิ้นรนมากเท่าไหร่เขาก็ยิ่งหายใจไม่ออก เย่เฉินมองไปที่หลิวกว่างและพูดอย่างเย็นชาหากแกกล้าพูดอีกสักคำฉันจะสลักคำว่ายาจกบนหน้าผากแกอีกคน พูดจบเย่เฉินก็สะบัดมือโยนเขาลงไปที่พื้นทันที หลิวกว่างก้นจ้ำเบ้ากระแทกพื้นจนกระดูกของเขาแทบหักและเขาก็ตกใจกับความเย็นชาของเย่เฉินแล้วรีบคลานไปที่ด้านข้างของอูซินโดยไม่กล้าพูดอะไรอีก เมื่อเห็นเช่นนี้ซ่งหว่านถิงก็ชี้ไปที่หลิวกว่างอย่างไม่เกรงใจและพูดกับบอดี้การ์ดว่ารออะไรอีกล่ะ ฉันบอกแล้วให้โยนไอ้หมูตอนคนนี้ออกไป ทันทีที่บอดี้การ์ดได้ยินก็รีบวิ่งไปข้างหน้าและลากหลิวกว่างขึ้นโดยไม่พูดอะไรสักคำ หลิวกว่างรีบตะโกนเรียกคุณชาย คุณชายคุณต้องช่วยผมนะคุณชาย ในเวลานี้อูซินกำหมัดแน่นนี่มันเป็นการเยาะเย้ยเขาอย่างออกหน้าออกตา เขาไม่เคยได้รับการเยาะเย้ยแบบนี้มาก่อน ความโกรธในดวงตาของเขาดูเข้มข้นมาก กัดฟันพูดกับซ่งหว่านถิงว่า คุณรู้ไหมว่าเย่เฉินคนนี้เขาเป็นผู้ชายที่แต่งงานแล้ว อีกทั้งยังเป็นลูกเขยแต่งเข้าที่ไร้ประโยชน์ คุณถึงกับไล่คนของผมเพื่อเขายังงั้นเหรอ ซ่งหว่านถิงพูดด้วยใบหน้าที่เย็นชา อาจารย์เย่เป็นแขกที่มีเกียรติของตระกูลซ่ง และเป็นหนึ่งในคนที่ฉันชื่นชมมากที่สุด อย่าว่าแต่สุนัขรับใช้ของตระกูลคุณเลย ถึงจะเป็นตัวคุณเองถ้ากล้าดูหมิ่นอาจารย์เย่ฉันก็จะไล่ออกไปเหมือนกัน อูซินหน้าบึ้งมองไปที่ซ่งหว่านถิงอย่างลึกซึ้ง จากนั้นมองไปที่เย่เฉินและหัวเราะเยาะ เขารู้สึกโมโหและจ้องมองเย่เฉินอย่างเย็นชาพูดว่า ไอ้หนูแม่ง มึงโหดดีนี่กว่ากูชอบชอบ คิดว่ามีหวันถิงปกป้องมึงเหรอถึงกล้าเหลิงกับกูนักหรือว่ามึงไม่เคยได้ยินชื่อเสียงของตระกูลอูของซูหางเลย เย่เฉินหัวเราะเบาๆและพูดว่าทำไมฉันจะไม่เคยได้ยินชื่อเสียงของตระกูลอูมาก่อน สีหน้าของอูซินนั้นเย็นชาและดูถูกเหยียดหยาม และพูดอย่างเย่อหยิ่งว่าเคยได้ยินก็ดี นายด่าตระกูลอูว่าขยะเรื่องนี้ถ้านายไม่คุกเข่าลงเพื่อขอให้ฉันยกโทษให้ตระกูลอูไม่ปล่อยนายไปอย่างแน่นอน แม้จะมีพระเจ้าคุ้มครองนายก็ไม่รอด เย่เฉินยิ้มจางๆและพูดว่าสาเหตุที่ฉันได้ยินเรื่องตระกูลอูก็เพราะว่าเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมามีคนดังจากอินเทอร์เน็ตคนหนึ่งใน TikTok ได้ขโมยขี้คนไข้ในห้องน้ำของโรงพยาบาลแดก ผู้ชายคนนั้นมีชื่อว่าอูฉีดูเหมือนว่าเขาจะเป็นลูกหลานตระกูลอูของนายสินะ ทำไมลูกหลานตระกูลอูของคุณถึงโหดเหี้ยมเช่นนี้ของโสโครกอย่างนั้นยังกินได้ลง ทันทีที่เย่เฉินพูดถึงน้องชายของเขาที่กินขี้สีหน้าของอูซินก็รับไม่ได้มาก ให้ตายเถอะนี่เป็นรอยด่างที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์100 ปีของตระกูลอูเลยนะ ในเวลานี้หงห้าก็อยู่ข้างๆเลียนแบบเรื่องตลกในอินเทอร์เน็ตนั้นและพูดด้วยสีหน้าเกินจริงเชี่ยเอ้ย ไอ้โหดเหี้ยมปล้นแม้กระทั่งขี้แดก จู่ๆทุกคนก็หัวเราะ ในเวลานี้สีหน้าของอูซินนั้นแทบจะกลืนกินคนได้แล้ว บทที่559 อูซินโกรธมากจนกำหมัดแน่น เขาจ้องมองไปที่เย่เฉินและพูดอย่างเย็นชาว่าไอ้บัดซบเอ้ย แกอยากตายเองนะอย่าหาว่าฉันไม่ได้ให้โอกาสแก ตระกูลอูของฉันจะไม่มีวันปล่อยให้แกมีชีวิตอยู่จนถึงวันพรุ่งนี้แน่นอน เย่เฉินไม่ได้พูดซ่งหวานถิงก็ตะโกนทันทีอูซินนายกล้าหรือ อูซินพูดอย่างเย็นชาฉันมีอะไรบ้างที่ไม่กล้าทำ เธอคิดว่าตระกูลอูของฉันจะยอมให้ใครที่ไหนก็ได้ในจินหลิงเยาะเย้ยงั้นเหรอ จะบอกให้นะ ในจินหลิงใครๆก็ต้องก้มหัวให้กับตระกูลอูทั้งนั้น ใบหน้าของซ่งหว่านถิงเย็นชาและพูดออกมาว่าอูซินที่นี่ไม่ต้อนรับนายเชิญออกไปได้ ให้ฉันออกไปหรือ อูซินเบิกตากว้างมองไปที่ซ่งหวั่นถิงและพูดด้วยความโกรธเธอไล่ฉันออกไปเพื่อไอ้ยาจกคนนี้เนี่ยนะ ซ่งหว่านถิงพูดอย่างหนักแน่นใช่ ฉันจะพูดอีกครั้งเชิญนายออกไป ในตอนนี้จู่ๆลูกพี่ลูกน้องของซ่งหว่านถิงก็ปรากฏตัวขึ้นและรีบก้าวไปข้างหน้าพูดเตือนว่าโอ้คุณชายอูหวั่นถิงพวกเธอสองคนเถียงกันเรื่องอะไร อูซินเห็นซ่งหลงวี่มาและรีบพูดว่าหลงวี่นายมาพอดีเลยน้องสาวของนายจะไล่ฉันออกไปเพื่อไอ้ยาจกนี้ หลงวี่มองไปที่เย่เฉินในใจก็รู้สึกอึดอัด อันที่จริงซ่งหลงวี่ก็ไม่ชอบเย่เฉินเช่นกัน แต่เขารู้ว่าปู่ของตัวเองเชื่อเขามากและให้ความสำคัญพร้อมกับเคารพเขาด้วย ดังนั้นเขาจึงไม่กล้าที่จะดูหมิ่นเย่เฉินอย่างโจ่งแจ้ง เมื่อเห็นว่าเย่เฉินและอูซินดูเหมือนจะขัดแย้งกันเขารีบยิ้มและพูดว่าโอ้นี่พวกเดียวกันทั้งนั้นคงเข้าใจผิดกันเท่านั้นแหละน่า ด้วยเหตุนี้เขาจึงรีบพูดกับเย่เฉินอาจารย์เย่นี่คือคุณชายอูอูซินลูกชายคนโตของตระกูลอูแห่งซูหาง จากนั้นเขารีบอธิบายกับอูซินคุณชายอูคนนี้คือเย่เฉินอาจารย์เย่คนนี้เนี่ยมีครั้งหนึ่งท่านเคยช่วยชีวิตปู่ของฉันไว้ อูซินตะคอกอย่างเย็นชาอาจารย์บ้าบออะไรเกิดเมื่อวานนี้ฉันว่าเขาเป็นแค่คนหลอกลวงเท่านั้นแหละ เขาทำร้ายสุนัขรับใช้ของตระกูลอูของฉันและด่าฉันรวมไปถึงด่าตระกูลอูของฉันว่าขยะแม้ว่าวันนี้พระเจ้าจะมาฉันก็จะไม่ปล่อยเขาไปแน่ ทันทีที่เขาพูดจบอูซินยังไม่ขยับตัวนายท่านซ่งและอูตงไห่ก็เดินออกมาจากคฤหาสน์ เมื่อนายท่านซ่งมาถึงและได้ยินว่ามีการทะเลาะกันเขาก็ขมวดคิ้วและถามว่าหวนถิงหลงวี่เกิดอะไรขึ้น อูซินเห็นว่านายท่านซ่งมาจึงรีบพูดว่าคุณปู่ซ่งคุณมาพอดีเลยหวนถิงไล่คนของผมออกไปเพื่อเย่เฉินคนนี้ และเย่เฉินคนนี้พูดเหยียดหยามกับตระกูลอูของผมด้วยซึ่งเป็นการทำให้ผมอับอายฉีกหน้าทั้งตระกูลอู คุณต้อง อูซินยังไม่ทันพูดจบนายท่านซ่งก็เดินไปสองก้าวอย่างรวดเร็วแล้วยื่นมือไปหาเย่เฉินและพูดด้วยความเคารพอาจารย์เย่คุณมาตั้งแต่เมื่อไหร่ อูซินและอูตงไห่ที่อยู่ด้านข้างมองอย่างตะลึงงง เหตุใดนายท่านซ่งวัย80 ปีจึงให้ความเคารพชายหนุ่มที่แต่งตัวยาจกแบบนี้ด้วยล่ะ ตอนนี้เย่เฉินมองไปที่นายท่านซ่งพลางยิ้มเล็กน้อยและพูดว่านายท่านผมเห็นสีหน้าท่านไม่ค่อยดีช่วงนี้ไม่สบายหรือเปล่าครับ นายท่านซ่งรีบพูดว่าอาจารย์เย่สุดยอดจริงๆแค่มองก็รู้ความผิดปกติของฉัน ก็คือว่าช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงความหนาวเข้าสู่ร่างกายบวกกับที่ฉันอายุมากขึ้นฉันก็เลยดูเหนื่อยล้าไม่สบาย เย่เฉินพูดว่า เพราะพื้นฐานร่างกายคุณอ่อนแอเกินไป ดังนั้นยาที่ให้คุณครั้งก่อนประโยชน์หลักๆจึงถูกร่างกายนำไปใช้เพื่อรักษาความเจ็บป่วยก่อน และโรคที่ซ่อนอยู่ในร่างกายของท่านก็อยู่มานานหลายปี แม้ว่ามันจะรักษาทั้งหมดแล้วก็ตาม แต่มันไม่ได้ช่วยเพิ่มสมรรถภาพทางกายของท่านได้มากนัก นายท่านซ่งรีบพูดว่า ถึงอย่างนั้น ฉันก็รู้สึกขอบคุณมากสำหรับพระคุณที่อาจารย์เย่ช่วยชีวิต ถ้าไม่ใช่เพราะอาจารย์เย่ฉันคงจะตายไปนานแล้วคงจะไม่สามารถมีชีวิตอยู่ถึงวันเกิดได้แน่ เย่เฉินยิ้มอ่อนและพูดว่าวันนี้ผมเตรียมของขวัญวันเกิดให้ด้วย ผมเชื่อว่ามันจะเป็นประโยชน์กับสภาพการของท่านในตอนนี้ เมื่อนายท่านซ่งได้ยินแบบนั้นมือและเท้าของเขาก็สั่นด้วยความตื่นเต้นทันที บทที่ 565 ของขวัญเหรอ หรือว่ามันคือ ยาวิเศษที่ซือเทียนฉีเคยกิน ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานี้นายท่านซ่งฝันว่าได้รับโอกาสขนาดฝันเขายังหวังว่าเย่เฉินจะสามารถให้ยาอายุวัฒนะแก่เขาได้ และให้ตัวเองสัมผัสถึงเสน่ห์ของการย้อนเวลากลับไปบ้าง เพื่อที่เขาจะได้มีชีวิตอยู่อีกหน่อย และช่วยให้ตระกูลซ่งอยู่ได้นานขึ้นและไปได้ไกลขึ้น แต่ว่าเขามีชีวิตมาจนถึงป่านนี้แล้วเขารู้ว่าโอกาสนั้นหายาก เขาไม่กล้าไปขอยาเย่เฉินกลัวว่าเย่เฉินจะรังเกียจเขาจึงทำได้แค่อดทนรอ รอคอยช่วงเวลาที่โอกาสมาถึง เดิมทีเขาคิดว่าโอกาสนี้จะต้องรอจนถึงวันที่หลานสาวของเขาซ่งหวันถิงและเย่เฉินมีการพัฒนาอย่างมั่นคงก่อนมากกว่า แต่ว่าตอนนี้เมื่อเขาได้ยินสิ่งที่เย่เฉินพูดเขารู้สึกว่าเย่เฉินอาจเตรียมยาวิเศษให้ตัวเองเป็นของขวัญวันเกิดจริงๆแต่ว่าเขาไม่แน่ใจและเขาไม่กล้าที่จะถามคำถามโดยตรง ดังนั้นเขาจึงทำได้เพียงคาดหวังสิ่งที่ยิ่งใหญ่นี้ไว้ในใจก่อน ยื่นมือก้มหัวไปหาเย่เฉินและพูดว่าผมขอขอบคุณอาจารย์เย่
อูตงไห่ขมวดคิ้วและรีบถามอูซินที่อยู่ข้างๆด้วยเสียงต่ำภูมิหลังของไอ้หนุ่มคนนี้เป็นอย่างไร
นายท่านซ่งถึงได้เคารพมันมากขนาดนี้ อูซินกัดฟันกรามและพูดออกมาพ่อ ไอ้นี่คือแขกที่หวันถิงไปรับเป็นการส่วนตัวเมื่อกี้ โอ้ อูตงไห่ขมวดคิ้วและพูดว่าคนที่เราตามหาคือหมอนี่เหรอ อูซินพยักหน้าอย่างรีบร้อนและพูดอย่างขมขื่นมันเย่อหยิ่งมากเมื่อกี้เขาตบหลิวกว่างซ่งหวันถิงก็ให้คนโยนหลิวกว่างออกไปด้วย อะไรนะ อูตงไห่พูดอย่างโกรธโกรธว่าเราพาหลิวกว่างเข้ามาซึ่งเท่ากับว่าเราเปิดเผยต่อสาธารณะว่าหลิวกว่างเป็นสุนัขรับใช้ของตระกูลอูแล้ว หมอนี้รู้ว่ามันเป็นสุนัขของเรายังกล้าทำ อูซินพูดอย่างหงุดหงิดพ่อหมอนี้ไม่เพียงแต่ตบหลิวกว่างเท่านั้นเขายังเรียกว่าตระกูลอูของเราเป็นขยะอีกด้วยแล้วยังเยาะเย้ยเรื่องของน้องชายอย่างเปิดเผยผมอยากจะฆ่าเขา เมื่ออูตงไห่ได้ยินแบบนี้เขาก็โกรธมาก เขาเองก็เป็นทายาทรุ่นที่สองของตระกูลอูและในไม่ช้าก็จะสืบทอดจากพ่อและกลายเป็นผู้นำตระกูลอูแต่ว่าในจินหลิงเล็กๆนี้ ยังมีคนที่ไม่กล้าให้หน้าตระกูลอูอีก ถึงขั้นดูถูกตระกูลอูยังไงเขาก็รับไม่ได้ จากนั้นเขาจึงพูดกับนายท่านซ่งทันทีว่า คุณอาซ่ง คนนี้ตบหลิวกว่างและยังดูถูกตระกูลอู ยังไงหลิวกว่างก็คือสุนัขรับใช้ของตระกูลอูเรา ศักดิ์ศรีของตระกูลอูของผมไม่สามารถให้ใครมาเหยียบย่ำได้ เรื่องนี้คุณต้องให้คำอธิบายที่สมเหตุสมผลกับผม เมื่อนายท่านซ่งฟังถึงนี้ก็เข้าใจเรื่องราวทั้งหมดแล้ว ต้องเป็นเพราะอูซินไม่รู้เรื่อง ให้หลิวกว่างไปทำผิดต่ออาจารย์เย่ ไม่อย่างนั้นแล้วด้วยสถานะของอาจารย์เย่จะสนใจคนต่ำช้าอย่างหลิวกว่างทำไม
แต่ว่าปัญหาตอนนี้มันหนักมากเหมือนกัน
ทางหนึ่งคืออาจารย์เย่อีกทางคือตระกูลอูต้องปกป้องอาจารย์เย่อย่างแน่นอน แต่ว่าความสามารถของตระกูลอูคือที่หนึ่งของเจียงหนานเช่นกัน ถ้าทำผิดกับพวกเขาจะไม่ดีกับตระกูลซ่งมาก
แต่ว่าพอคิดถึงยาวิเศษนายท่านซ่งก็เอาปัญหาพวกนี้สลัดทิ้งไปทันที
เขาทำหน้าบึ้งพูดกับอูตงไห่อย่างจริงจังว่า ประธานอู อาจารย์เย่เคยช่วยชีวิตฉันไว้ ในบ้านฉันไม่อนุญาตให้ใครมาเหยียดหยามอาจารย์เย่เด็ดขาด